ผักเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ลาบเต้าหู้ใส่เห็ดแล้วก็มี กิมจิ แล้วกินกับข้าวเหนียว กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ สวัสดีจ้า มาเก็บดอกอัญชัน จะเอาไปกินกับ ลาบเต้าหู้ เมื่อวานไม่ได้เก็บดูโดนฝนเหี่ยวหมดเลย ช่วงนี้ก็ยังกินเจนะคะ กินจนถึงวันที่ 29 นั่นแหละ ก็จะเก็บไปกินกับลาบเต้าหู้ โอ้ย ดอกอัญชัน ได้กินทุกวัน ดีมากเลย หวานอร่อย มีรสชาติ หวานนิดนิด บานดอกเยอะมาก เราก็ได้เก็บกินทุกวัน ยังมี เก็บผักเคลไปกิน ใบเขาจะได้ไม่ต้อง แน่น ถ้าแน่นมากหนอนก็มาลง ต้องคอยดู ใบไม่งามนะคะ เพราะว่าเป็นผัก ปลอดสาร ใบหยิกหยิกงองอ ก็ดูหนอนให้เขาด้วยในขี้หนอน ถ้ามีขี้หนอนแปลว่า มีตัวหนอนอยู่ บางทีหนอนก็ชอบมาอยู่แบบ <coughs> ใบอ่อนๆแบบเนี้ย เราต้องคอย ดูเขาแอบ อยู่ บางทีก็อยู่ด้านหลังใบ เมื่อเช้าก็ดูรอบหนึ่งแล้วนะ เนี่ยพวกนี้ก็ไม่งาม แต่เราก็ คอยดู แลเขาพอได้เก็บกินนะคะ ผักปลอดสารเนาะ เนี่ยโหระพา ไปกินกับลาบ เก็บโหระพาไปกินกับลาบนะคะ เราจะเด็ดเอา ยอดงามมาก เดี๋ยวก็จะเอาใบสะระแหน่ สะระแหน่เรา ไปเอาตรงนู้นดีกว่า เอาตรงนี้ดีกว่า หอมหอม สะระแหน่ในกล่องโฟม เดี๋ยวจะเอาไปไว้ในที่ร่มละ ถ้าอยู่ที่ร่มเขาจะงาม ถ้าอยู่กลางแดดอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยงาม โดนกลางแดดกลางฝน ถ้าอยู่ในที่ร่มโอ้ยงามกินไม่ทันเลย เนี่ยเก็บประมาณนี้พอแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน แค่นี้พอแล้วเนาะ สวัสดีจ้า มากินข้าว เนี่ยลาบ ไม่ได้เอาอะไรรองเนาะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวดำ เอาอะไรรองดีล่ะ ไม่เป็นไรแล้วมั้งเนาะ ข้าวเหนียวดำ ซื้อมาจากที่อ้ำ เมื่อวานไปกินข้าวที่อ้ำมา อุ่นแล้วนะคะ อุ่นร้อนๆแล้ว พยายามจะปั้น โอ้ยร้อน ร้อนร้อน ลาบเต้าหู้ใส่เห็ด ผักที่เราเก็บมา ดอกอัญชันนี่อร่อย กิมจิ โอ้ พริกแห้งเผ็ด สะระแหน่ ขอใช้มือ คิดถึงส้มผัก แทนส้มผักได้เลยกิมจิ เปรี้ยวกรอบ กินกับพริกนะ อร่อยเลยนะ กินเหมือนส้มผักบ้านเรา ผักเคล ผักเคลปลอดสารนะคะ ปลูกเองอร่อยมาก จะมี ร่องรอยของ หนอนลง โหระพา สะระแหน่กินกับลาบเนี่ยเข้ากันเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ สวัสดีจ้า